ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิบสอง เดือนจากนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันค่ะ เจ็ดตัวถึงไหมเอ่ย มองด้วยสายตา สาม สี่ ห้า หก ขาดหนึ่งตัว ตัว J นะคะ ตัว J ตัว H ตัว S ตัว E ค่ะ ตัว P Sep September เหรอ ตัว G แล้วก็ตัว V นะคะ อักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อ อยู่ในนามสกุล หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ หมายเลขที่เราเห็นมีหนึ่ง มีสี่ มีแปด มีสองจ้ะ อาจจะเป็นวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดก็ได้นะ มาเช็ค energy กันก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อุ๊ปส์ ตกมาแบบว่าเป็นปึกทีเดียวสามใบเลย ว้าว ว้าว X of Swords The Star แล้วก็ Seven of Swords นะ โอ้ขออภัยค่ะ Seven of Wands นะคะ อืม เรามองว่ามันจะมีอะไรดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่จะเข้ามาในมุมที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัว ใครที่เคยเหน็ดเหนื่อยมานานกับปีนี้นะคะ เรามองว่าปีหน้าเนี่ยจะเริ่มเป็นปีของคุณละ จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้หายไปทันทีทันใดหรอกนะ แต่สัญญาณแห่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีเข้ามาอย่างแน่นอน หรืออย่างน้อยๆเนี่ยระดับสเกล ไม่ใช่สเกล ระดับ skill ภูมิต้านทานของตัวคุณเนี่ยมีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลย ในความหมายก็คือคุณจะรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นนะ ต่อให้แบบมันเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่มันกวนใจคุณอยู่ก็ตามอ่ะ คุณจะรับมือกับมันได้ดีขึ้น อืม อาจจะบางคนอาจจะพลิกไปชนะเลยก็ได้ หรือว่าถ้ายังยังต้องรับมืออยู่ความเสียใจจะน้อยลง หรือว่าอาจจะไม่เสียใจเลย อาจจะแค่เฉยๆนะคะ เจ็บอีกครั้งก็แค่เฉยๆ ไม่ ไม่ ไม่เฉาเหมือนที่ผ่านมาเนาะ แต่เรายังใจชื้นอยู่นะ ยังมีความรู้สึกว่า เหมือนเหมือนเหนื่อยมานานแล้วจะได้พักอะเรารู้สึกแบบนี้นะเหมือนแบบ โอกาสมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตแล้วอะ เป็นโอกาสที่ดีมากด้วยนะจะทำให้คุณสบายขึ้นมีความสุขขึ้นได้ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ <laughs> ดูสิ ขึ้นมายืนยันเลยเห็นไหม success ค่ะเรากำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำ ตอนแรกนึกอยู่ว่าจะทำเป็นสามสเต็ปดีไหมเป็นแบบต้นกลางแล้วก็ปลายนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าไพ่จะขึ้นมาเป็นยังไง ใดๆก็ตาม พี่ไพ่บอกว่า ความสำเร็จเนี่ยอยู่ตรงหน้าของคุณเลยค่ะรอคุณเนี่ยมาไขว่คว้าเอาไปเลยมันคือมันเป็นของคุณแน่นอนนะมันเขียนชื่อคุณไว้แน่นอนนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณลงมือทำมันอย่างเต็มที่นะพี่ไพ่อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งถอนใจอย่าเพิ่งถอดใจไปก่อนนะอย่าเพิ่งรู้สึกว่า โหย สู้มานานแล้วไม่เห็นทางอะไรสักอย่างจะเอาอะไรมาพูดอีก <laughs> พี่ไพ่บอกว่า มันบางทีความสำเร็จมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะมันมักจะมาตอนคุณไม่รู้ตัวตอนอยากได้มันไม่ค่อยมาแต่ตอนแบบเออทำทำไปเถอะสำเร็จก็ช่างไม่สำเร็จก็ช่างแต่ยังลงมือทำอยู่นะ keyword ฟังช้าๆช้าๆอีกทียังลงมือทำบวกสม่ำเสมอนะคะความสำเร็จเนี่ย key มันมีแค่สองอย่าง action กับเอ่อ consistency ถ้าเราจำไม่ผิดนะถ้าเราพูดผิดบอกเราด้วยนะ เอ่อนั่นก็คือ การกระทำการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะคะความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลแต่ละคนมี timing มีไทม์ไลน์มีเวลาเป็นของตัวเอง อืม เรามีความรู้สึกมีความรู้สึกว่าอันนี้จากประสบการณ์ด้วยอย่างหนึ่งนะ ตอนทำแล้วมันยังไม่สำเร็จเนี่ยใจจะขาดนะ ยังเอ่อยังจำความรู้สึกได้รู้สึกเหมือนแบบว่า นี่เราเดินมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยมันทำไปทำไมเนี่ยมันเหมือนแบบมันก็เห็นทางนะแต่มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรือว่ามันจะไม่ใช่มันจะทำให้เราสงสัยอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าแบบ เรายังไม่ล้มเลิกนะทำไปเรื่อยๆอะทำจนวันนึงคือแบบ มันจะมีฟีลว่าเออช่างแม่งอะเออทำไปแล้วกันขอทำอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้ววันที่ ถ้าเป็นส่วนตัวนะประสบการณ์เราส่วนตัวเลยทุกครั้งเลยเมื่อไหร่ที่ตัดใจแต่ยังลงมือทำอยู่นะแปลกไหมตัดใจแต่ลงมือทำอยู่ตัดใจคือ ที่เคยคาดหวังมากอะไม่หวังแม่งแล้วไม่สนคือทำละกันมองหาความสุขให้เจอว่าเจ้าตรงไหนเป็นความสุขดีคือมองก่อนเลยที่ทำเนี่ย มันมีความสุขไหม ถ้าตอบใจตัวเองได้ว่ามีความสุขก็ช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่า สิ่งที่เราอยากได้ตอบแทนมันยังไม่ปรากฏตอนนี้แต่ตอนนี้เราได้ความสุขแล้วก็ช่างแม่งแล้วกันเรื่องที่เหลือ ได้ทุกครั้งเลยทุกครั้งที่จะล้มเลิกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะมาตอนนี้ตลอด ถ้าเป็นความรักนะเมื่อไหร่ที่บอกตัวเองว่าไม่เอาแล้วอยู่โสดดีกว่าชิลมีความสุขอะไรนะมาตลอด แล้วไปคิดอย่างนี้เองไม่ได้นะ ต้องแบบต้องต้องตัดใจจริงๆ มันเป็นมันไม่ใช่ความตัดใจหรอก เขาเรียกว่ามันตัดความคาดหวัง อืม พอตัดคาดความเอาใหม่ <laughs> พูดแล้วลิ้นพันกัน พอตัดความคาดหวังออกได้อะเหมือนมันโล่งอะเหมือนมันเปิดทางให้สวรรค์อารมณ์ประมาณเนี้ย อืม โอเคค่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราทำอย่างที่เราตั้งใจไว้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราทำจะทำสเต็ปแรกนะคะ เป็น เอ่อ ต้นปี กลางปี แล้วก็ปลายปีนะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ น่าจะอย่างละสามใบ น่าจะพอ พี่ไพ่บอกว่าความสำเร็จมาแน่นอน แต่ความสำเร็จนั้นน่ะ มันเกิดจากการวางแผนที่ดี แล้วในการวางแผนเนี้ยค่ะ มันเหมือนกินข้าวทีละคำอะทำทีละอย่าง ทำทีละนิดๆต่อให้เราโอ้โหวางแผนใหญ่โตตั้งแต่ต้นจนจบนะ รู้ทุกกระบวนการนะ แต่ไอ้ใจที่จะกระโดดจากวันแรกอะไปจนถึงวันที่สำเร็จอะ อืม ไม่ได้เนาะ บอกเลยว่าไม่ได้ อืม เชื่อไหม คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนจะพูดตรงกันว่าความสำเร็จมันไม่มี shortcut หรอก มันไม่มีทางลัด และไอ้ความสำเร็จที่มันได้มาเร็วๆอะ ส่วนใหญ่มันจะประคองไม่ทัน เราคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็นใน TikTok อะ คนที่โตเร็วเกินอะ ธุรกิจที่โตเร็วเกินอะ มันจะล้มเร็ว เพราะอะไร มันไม่มีฐานไง ฐานมันไม่แน่น พอไม่มีฐานอะ ความสำเร็จมาก็รับไว้ไม่ได้ ไม่มีมือที่จะรับ ไม่รู้จะรับมันยังไง หรือมีปัญหาอะไรก็ เข้าไป จัดการกับมันไม่ทัน แต่คนที่เขาล้มๆลุกๆคุกคานมา มันเหมือนกับการสร้างฐานตอนแรกตอนต้นน่ะ เหนื่อยนะ เหนื่อยชิบหายเลยบอกเลย ตอนสร้างฐานเหนื่อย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  เหนื่อยทุกเรื่องนะคะ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของชีวิตการงานนะ ความสัมพันธ์ relationship หรืออย่างเราเนาะ เป็นแม่คนเนี่ย การเลี้ยงเด็กสักคนเนี่ย อื้อหือ หนึ่งปีแรกเนี่ยเหนื่อยสุดๆ สามปีแรกก็ยังเหนื่อยอยู่ แต่ว่าพอทุ่มเทสักสิบปีอะ อัดพื้นฐานเขาที่ดี โห ที่เหลือชีวิตสบายแล้ว ไม่เหนื่อยอีกต่อไป สร้างฐานมันแน่นอึกเลยนะคะ แล้วก็เวลามีแผนน่ะ ก็อย่าไปยึดติดกับมันมากเนาะ ก็มีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม ทำไป ทำไปเพื่อที่จะให้ตัวคุณไม่ ไม่ไปกดดันกับอันแรกมากอะ คือถ้าแบบมีแผนเดียวอะ มันจะชิบหายนะ คือแบบ คือถ้าอันนี้พังมันจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ถ้ามันมีแผนสองอะ อันเนี้ยมันก็ยังแบบ เออ อันนี้ไม่สำเร็จ move มาทางนี้ มันก็แบบเหมือน เหมือนสร้างความยืดหยุ่นให้กับตัวเองอะ เป้าหมายคือความสำเร็จใช่ไหม แต่วิธีไปมันมีหลายวิธีนะ ไปทางตรงก็ได้ ซิกแซกไปก็ถึง โค้งไปก็ได้ หรือว่าจะ ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรก็ว่าไป แต่ไปถึงแน่นอนนะคะ แล้วแต่ละคนก็วิธีการก็ไม่เหมือนกัน ไม่มีถูกไม่มีผิดด้วยนะ เก็บประสบการณ์กันเอาเอง เราคิดว่าเราน่าจะ move ไปเป็นกลางปีได้แล้วนะ เดี๋ยวเราขออนุญาต move ไปเป็นกลางปีเลยละกัน อ๋อ ทรายค่ะ ทรายพี่ไพ่เนี่ย ถ้าใครอยากเห็นสัญญาณว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาใช่หรือไม่ อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ไพ่จะมามายืนยันความสำเร็จของคุณว่าความสำเร็จเนี้ยเป็นของคุณแน่นอน แต่คุณต้องลงมือทำมันนะ คุณต้องวางแผนมันนะ เหมือนมาให้กำลังใจอะค่ะ มาบอกว่านี่แหละ ถ้าอยากรอสัญญาณอะไรสักอย่างหรือว่าหาความมั่นใจอะไรสักอย่างให้ตัวเองอะ นี่เลย อันนี้คือสัญญาณจากจักรวาลบอกผ่านมาทางพี่ไพ่นะคะ การที่เรามาเจอกัน การที่คุณยังฟังจนถึงนาทีเนี้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ อืม ช่วงกลางปีอะค่ะ ช่วงกลางปีอะ เราคิดว่าคุณจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างของงานหรือชิ้นโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังทำละ แล้วก็เรามองว่าคุณน่าจะเริ่มสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำมากขึ้น ไม่ค่อยเครียดเหมือนตอนต้นละ เอ่อ สัญญาเนี่ยมันจะเป็นทั้งตัวชี้บอกว่าสิ่งที่ทำอะดีหรือไม่ดี มันจะคล้ายๆกับ อืม ถ้า ถ้าเราพูดถึงยกตัวอย่างในเรื่องที่เราทำเป็น YouTube เนาะ เราจะมาดูหลังบ้านเราว่า เอ่อ อัตราการ เอ่อ รับชมเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไง อันไหนดิ่ง อันไหนไม่ดี อันไหนคนชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ เราคิดว่าตัวคุณก็เริ่มจะเห็นสัญญาณสิ่งที่ตัวเองทำเหมือนกันว่าเฮ้ย ลักษณะวิธีการอะเราทำแบบนี้มันได้ผลแฮะ ทำอีกอันหนึ่งแป้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยคือ พอเราลงมือทำอะไรสักอย่างอะ มันก็จะเห็นอยู่แล้ว มันจะได้รับผลตอบรับทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้ว เราก็เก็บรายละเอียดนี้เอาไว้อะค่ะ แล้วก็เอาไปพลิกแพลง คราวนี้รู้แล้วว่าอันไหนทำไม่ดีก็ทำ อืม จะบอกว่าไม่ทำเลยมันก็ยากเหมือนกัน เพราะบางทีบางครั้งอะ เอ่อ ที่คิดว่าเขาไม่ชอบ เขามาชอบทีหลังก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเราก็เก็บเป็นข้อมูลของเราไว้เนาะ แต่พี่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวคุณอะจะเหมือนแบบเจอหนทางเจอวิธีการเองว่าจะทำยังไงให้โปรเจกต์นี้สำเร็จนะคะ จะทำยังไงให้คุณได้แบบเดินต่อไปได้ไปถึงความสำเร็จที่คุณต้องการนะ อืม อืม เรามองว่าช่วงกลางปี เอ่อ เมื่อกี้เราบอกว่าคุณจะเจอหนทางจะเจอทั้งสิ่งที่ work และไม่ work ใช่ไหม คุณจะตัดสิ่งที่ไม่ work ออกไปได้นะคะ ภาพดูน่ากลัวไปนิดนึงไหม แอบปิดหน่อย เอ่อ คุณจะตัดบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนออกไปจากตัวคุณได้ แล้วก็เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ หรือคุณจะมองเห็นโอกาสก็ได้นะคะ บางทีอ่ะเราจะบอกเลย Product หลาย Product Service หลายอย่างอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่เกิดจากการแก้ปัญหาคนทั้งนั้นเลย สิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณเจอว่าอะไรคือปัญหาของลูกค้า แล้วคุณแบบ เอ่อ สร้างสรรค์สิ่งนั้นอะมาตอบโจทย์กับเขาได้ นั่นแหละ มันจะนำความสำเร็จหรือนำพาเงินทองมาให้กับคุณนะ เดี๋ยวเราจะพูดใน part ในเรื่องของความรักเหมือนกันเนาะ step มันจะคล้ายๆกัน อันนี้ขอพูดในเรื่องของงานนิดนึง มาค่ะ ปลายปีนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ว้าว magic ตัวเอง magic ว้าว miracle มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างขึ้นกับคุณนะ ว้าว ตื่นเต้นแทนเลย พอปลายปีนะ เราว่าคุณเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาพอสมควรแล้วประสบการณ์ก็ดีอะไรก็ดี ฐานลูกค้าอะไรก็ดี เริ่มเหมือนมีของวิเศษอยู่ในมือตัวเองแล้ว เริ่มเสกได้และเริ่มรู้แล้วว่า product แบบไหนขายดี ทำอะไรแล้วมันเป็นเงินเป็นทองนะคะ เริ่มแบบ เริ่ม เริ่มมีมือเป็น เป็นมือวิเศษเป็นของตัวเองแล้ว แต่สิ่งนี้ย้ำไปเหมือนเดิมว่าเกิดจากที่การที่คุณลงมือทำนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มาแบบตอนคุณนั่งอยู่เฉยๆนะ แล้วก็ เอ่อ มันจะเปิดประตูให้กับคุณเยอะแยะไปหมดเลย คุณจะรู้เลยว่า บางทีแค่โปรเจกต์เดียวสำเร็จนะ คุณจะต่อยอดไปอีกได้ไกลมากๆเลยอะ คือแบบท้องฟ้าไม่มีขีดจำกัดเลยสำหรับคุณนะคะ คุณจะแบบเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายโอเค shading ขอปิดนิดนึงเผื่อมีใครเป็น phobia เอ่อ shading shading ขึ้นมากับ magic เราคิดว่าตัวคุณอ่ะจะเริ่มยกระดับแล้วก็ใครที่ไม่คู่ควรกับชีวิตคุณอ่ะจะเป็น <laughs> ขออภัยนะคะ จะเป็นในลักษณะของลูกค้า จะเป็นในลักษณะของผู้ร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณอ่ะ เหมือนมันจะค่อยๆหลุดล่วงไป เพราะเหมือนแบบตัวคุณยกระดับตัวคุณขึ้นมา คุณเริ่มสูงกว่าเขาจากการที่แบบคุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีอ่ะ คนที่เขาไม่ได้อยู่ในระดับคลื่นพลังงานเดียวกันอ่ะ เขาจะค่อยๆหลุดออกไปนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณอ่ะ คุณคนเก่าที่อาจจะแบบ เอ่อ ไม่ค่อย เราไม่ค่อยอยากใช้คำนี้ อาจจะก่อนหน้านี้อาจจะไม่กล้าเท่านี้ อาจจะไม่เก่งเท่านี้ แต่วันนี้คือมัน มันพัฒนาขึ้นมาแล้วเนาะ ตัวตนคนเก่าก็ค่อยๆหายไป อะไรที่แบบคุณอยากพัฒนาอยากเห็นตัวเองไปเป็นแบบไหนอ่ะ คุณจะได้เป็นนะ อารมณ์เหมือนลอกคราบเลยเนาะ <laughs> ลอกคราบเอาสิ่งไม่ดีออก ออกไปจากชีวิต Oops <gasps> Direction ค่ะ ในท้ายที่สุดคำตอบก็เปิดออกมานะคะ <laughs> จริงๆไพ่ใบนี้อยากจะกลับไปกระโดดบอกใบแรกเลยนะว่า คุณอาจจะเคยเนี่ยเนาะเออใบนี้สิ ที่เคยกังวลใจว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่อ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนวันที่สำเร็จแล้วอะแล้วมันมองย้อนกลับไปว่า คือถ้ารู้นะว่าทำไปแล้วจะสำเร็จแล้วจะ happy แล้วจะมีความสุขขนาดนี้นะ จะไม่ไป worry กับปัญหาความทุกข์ยากเลย แต่ หลายคน อันนี้เรายืมคำมาจากนันเอกอีกแล้ว หลายคนอะมองไม่เห็นอนาคตที่ดีของตัวเองอะแล้วก็ นึกไม่ออกว่ามันจะดีกว่านี้ได้ยังไงอะก็เลยอยู่กับ moment ที่แบบรู้สึก fail รู้สึกไม่ดี รู้สึก move on ไม่ได้ หรือว่ารู้สึก เอ่อ อึดอัด รู้สึกแบบไม่มีกำลังใจทดท้ออะ พี่ไพ่อยากให้คุณมองกว้างๆ แล้วก็เชื่อในตัวเองให้เยอะๆนะคะ ความสำเร็จตัวคุณ เป็นผู้กำหนดอยู่แล้ว การกระทำเป็นสิ่งที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าความสำเร็จนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ มันอาจจะช้าหน่อยแต่ถึงแน่นอน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยช้าเร็วไม่เท่ากัน อย่ามัวแต่เสียเวลาไปชะโงกหน้ามองคนอื่นว่าเขาก้าวไปไกลกว่าเราเท่าไหร่แล้ว เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หัวเราะที่หลังดังกว่า <laughs> พูดแบบนี้ดีไหม เดี๋ยวเราจะหัวเราะที่หลังดังกว่านะคะ ขออีกสักใบหนึ่งสรุปกันแล้วกันเนาะ ปีที่ ปีที่กำลังจะถึง เขาบอกว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกมากมายในชีวิตนะคะ อย่าจม อย่ายอมจมอยู่กับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ happy แล้วเราไม่โอเค คุณคือผู้สร้างสรรค์ปรากฏการณ์ความมหัศจรรย์ดีงามทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตของ ตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ทางเลือกในชีวิตมีมาก คุณจะเลือกทางไหนก็ได้ เลือกมีความสุขแค่ไหนก็ได้ด้วยนะ แต่ขอให้ลงมือทำนะคะ มาสลับมาใน part ของในเรื่องของความรักก็ได้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เกณฑ์ เอ่อ ความรักปีหน้านะ ทิศทางมันจะดีกว่านี้ แต่เหมือนกับว่าคุณอ่ะจะต้องหาวิธีการในการปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขากับ partner ของคุณนะว่า เออ เขาเป็นคนแบบนี้ เราจะต้องมีวิธียังไงที่จะอยู่ด้วยกันกับเขานะคะ แล้วก็ เหมือนขอให้ ขอให้เชื่อ ขอให้เชื่อ ขอให้มีศรัทธาเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ ประคองกันไปนะคะ อะไรที่ไม่ดี ก็เอามาคุยกัน แล้วก็เอามาปรับ เข้าหากัน สิ่งไหนที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องคุยนะคะ ผ่านแล้วผ่านเลย ผ่านแล้วผ่านเลย ให้รู้เอาไว้ว่า คือเหมือนแบบทำให้ถึงที่สุดเถอะ แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะ เราจะโดนหลอกไหม เขาจะไม่ดีกับเราหรือเปล่า เขาจะจริงใจ เขาจะเป็นอย่างไรเรื่องของเขา คุณทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ในฐานะแฟนคนหนึ่งเท่าที่คนหนึ่งจะทำได้ คือแบบ ถ้าจะคบกัน ถ้าตัดสินใจจะคบกับคนนี้ ถ้าคิดว่าจะคุยกับคนนี้ ถ้ารู้สึกว่าโอเค เขา เขาดีพอที่แบบเราจะสละโสดที่แบบจะคุยกับเขาแล้ว ก็ ลงมือ เหมือนลงมือดูแลจัดการความรักของตัวเองให้ดี โดยที่ มันต้องมีเป้าหมายที่แบบเราจะเป็นแฟนที่ดีแล้วเราก็จะมีความรักที่ดีอะต่อให้ความรักครั้งนี้จะเป็นอะไรก็ตามขอให้แบบ ขอให้ให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะเป็นคนน่ารักก็น่ารักให้ที่ให้สุดไปเลย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องออมแรงอะไม่ต้องออมแบบว่าฉันรักแค่นี้แล้วกันจะได้เจ็บน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้คือถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะมันจะได้ไม่ไม่ต้องมีคำว่ารู้งี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เรามองว่า อืม จริงๆพี่ไพ่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมันจะเป็นในทิศทางแบบนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้เราพูดในมุมมองที่ถ้าใครรู้สึกว่ากลัวกับการมีความรักกับการให้ใจใครสักคนน่ะ พี่ไพ่มองว่าวันหนึ่งอะ ถ้าเรา ทำเต็มที่แบบไม่กักเลยนะทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครบถ้วนหน้าที่ของตัวเองดีทุกอย่างนะวันที่มันมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นน่ะ ตัวคุณจะโล่งมากเลยเวลาคุณเดินออกมาคุณจะไม่ติดค้างอะไรเพราะทำไปครบหมดแล้วมันจะเดินออกมาง่ายมากเพราะแบบทำเต็มที่แล้วคือถ้าดีขนาดนี้ แล้วมันยังไม่ใช่เราก็แค่ไม่แมทช์กันเท่านั้นเองนะคะแต่ว่า ถ้ามันใช่อ่ะก็ไม่ต้องไปเสียเวลาวอรี่หรือว่ากังวลหรือว่ากักใจหรือว่าคิดนู่นนี่นั่นไปมากมายหรอกค่ะเนาะ อยู่ที่คนสองคนนั่นแหละว่าจะจับมือกัน แน่น ดีแค่ไหนแต่พี่ไพ่บอกอยู่แล้วนี่ว่าคุณก็มีของดีอยู่กับตัวอยู่แล้วคือแบบ เอ่อถ้าเขาเลือกคุณอ่ะคุณจะต้องเป็นคนที่น่ารักที่สุดในสายตาเขาอยู่แล้วเขาไม่คิดที่จะไปเลือกใครหรือมีใครอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าต่างคนต่างที่มามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยหรือแบบไม่ทะเลาะอะไรเลยโอ้ยรักกันมากดูดดื่มไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเราก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันให้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบทำงานร่วมกันเป็นทีมเนาะทำงานร่วมกันเป็นทีมก็คือ อืม มันจะมีโกรธบ้างก็ต้องมีคนให้อภัยบ้างใช่ไหม มันจะมีเรื่องทุกข์ใจบ้างก็ให้มันมีเรื่องดีด้วยแต่ขอให้เอา ความดีงามความรู้สึกดีๆไปใส่ให้กับ สิ่งที่เรามีอยู่ก็แล้วกันเนาะ ความรักก็ อืม ไม่ได้ได้มาง่ายเนาะ ไม่ได้ง่ายมาง่าย แต่ที่ยากกว่านั้นคือการรักษานะคะ รักษาเอาไว้ให้ดี แต่ใดๆก็ตามเราเชื่อว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของความรักที่ดี ตัวคุณน่ะรู้อยู่แล้วแหละ อาจจะแค่มีความกังวลใจเฉยๆว่าแบบ มันจะเป็นยังไงนะคะ พี่ไพ่ก็บอกมาตั้งแต่อันแรกอยู่แล้วเนาะ บอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้แน่นอนจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เอาความกลัวที่เป็นเหมือนแบบแว่นตาออกไปจากตาตัวเอง เราจะได้ อืม มีกำลังใจทำบางสิ่งบางอย่างมันอย่างเต็มที่ คือไม่ต้องทำไปเหมือนแบบ คือพวกที่ทำทำกักกักมันจะนึกสภาพดูนะ เหมือนขับรถไปเหยียบเบรกไปอะ ขับไปเบรกไปมันก็จะตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักแบบนั้นนะ ก็ขับไปเถอะ ขับรถ ขับรถ เออ อีกอันนึงน่าจะชัด โดยเฉพาะในเรื่องของ relationship เนาะ เหมือนการขับรถเลยค่ะ ถ้าเราขับรถแล้วมัวแต่มองแต่กระจกข้างมองแต่กระจกหลังไม่มองกระจกข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นคะ อุบัติเหตุใช่ไหม ความรักเหมือนการขับรถเลย เรามีรถแล้วเราก็ประคองรถแล้วก็ใช้สติใช่ไหม ใช้สติมองทางข้างหน้ามองทางตรงแล้วก็ มองซ้ายขวาเป็นระยะระยะประมาณนี้ค่ะ นะคะ ยังไงก็ขออวยพรนะคะ ให้ ทุกๆคนได้พบเจอเรื่องที่ดีในปีข้างหน้าที่จะมาถึงนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ เอ่อ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาเป็น member หรือว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าแค่ผ่านมาทักทายก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนมีส่วนร่วมที่ทำให้เรามีกำลังใจในการอัดคลิปทุกๆวันนะคะ ขอให้ปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ยสร้างความสุขทำให้ตัวคุณมีความสุข ทำให้คุณได้พัฒนาได้ไปถึงในจุดที่คุณต้องการนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานอยู่คืออะไรนะคะ ขอให้สมหวังกันทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย